ผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้ผมพามาชมครับ Mazda RX-8 ครับ 1.3B ครับ เครื่องโรตารี่ 2 โลครับ คันนี้มาพร้อมล้อ Advan นะครับ ล้อ Advan RS ครับผม โช้คเป็นโอลินครับหม้อน้ำมีเนียมเปลี่ยนมาให้แล้วครับ side skirt ข้างล่างเป็นคาร์บอนนะครับผม ผมพามาดูข้างในรถกันดีกว่า คันนี้มี Sunroof โรงงานมาให้นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change ครับ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดแล้ว ท่อเดินหลบอุโมงค์เกียร์มาให้นะครับ เรื่องความร้อนในตัวรถไม่ต้องห่วงครับผม ได้เบาะหนังสีแดงครับ ปรับข้างปรับไฟฟ้าครับผมมีจอ Android มาให้ครับ ประตูเปิดออกอย่างนี้ได้นะครับ ข้างในนี่ยังสวยๆเนียนๆเลยครับ มาครับผมพาไปชมรอบรถกันก่อนดีกว่า คันนี้บอกเลยจัดทรงมาสวยๆเลยครับ ได้เป็นท่อคู่มานะครับคันนี้ ล้อนี้ล้อแท้นะครับ ผมพามาดูห้องเครื่องดีกว่า นี่ครับ เครื่องยนต์โรตารี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม ลูกค้าเก่ามีติดตัวกันหนูมาให้นะครับ ใครครับที่หารถสะสมหรือว่ารถเก็บครับสำหรับเจ้า RX-8 คันนี้ครับผมรีบติดต่อเข้ามาครับ ราคาแข็งแน่นอนครับ สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาครับ วันนี้สวัสดีครับ